จับเองตา จับเองของลูกของลูกต้องจับเองนะ จับจ้ะ กินไหม เอ๊ะสงสัยมีใครมองลูกวะแม่ใช่ไหม
เนี่ย
เนี่ยมามัมลูกลูกต้องจับเองนะมันไม่ได้พาจับมา จับเองแบบนี้แบมือออกมาลูกอ่านั่นแหละนั่นแหละข้างนั้นนะ อ่าเนี่ยจับเอง ยิ้มใส่ดิยิ้มใส่แม่แม่สิลูก สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะแม่แม่ <laughs> Good morning นะคะ จับเองนะลูกอืม